Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่ เก้าสิบสี่ ครับ อี พี นี้ก็หยิบเรื่องราวในหนังสือมาฝากกันเช่นเคยนะครับ หนังสือเล่มที่ว่านั้นก็คือ Manifest Dive Deeper นะครับ ดำ ดำดิ่งลึกซึ้งไปให้ถึงทุกปรารถนานะครับ เป็นหนังสือของคุณร็อกซี่ นาฟูซี่นะครับ ซึ่งแปลโดยคุณเขมลักษณ์ดีประวัตินะครับ เป็นผู้แปล หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มที่สองของคุณร็อกซี่ นาฟูซี่นะครับ ซึ่งเล่มแรกก็เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า Manifest เจ็ดขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา แต่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะมีความลึกซึ้งขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในขั้นตอน เจ็ดขั้นตอนของ การ Manifest หรือที่ผู้แปลใช้คำว่าจิตดลบันดาลนะครับ ซึ่ง ในเรื่องการ Manifest นั้นก็คือเป็นการใช้จิตดลบันดาลนะครับ สร้างความปรารถนานะครับ สร้างชีวิตที่เราปรารถนานะครับ ให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะครับ เพื่อนๆที่ตั้งเป้าหมายไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ผ่านมาครึ่งปีแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แชร์กันได้ครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เรารู้สึกว่าชีวิตเรานั้น เราเป็นคนกำหนดเองนะครับว่าความประสบผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเราอยากให้มันเป็นไปอย่างไร ซึ่งมันเป็นไปตามความปรารถนาที่แท้จริงของเรานะครับ เป็นไปตามชีวิตในอุดมคติของเรานะครับ เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่เรากำหนดเองได้นะครับ กำหนดเองได้และก็เดินไปในเส้นทางที่เราอยากมีชีวิตที่เราปรารถนานั่นเองนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เรียกว่าความค่านิยม ความสำเร็จของสังคมนะครับ คือ เราจะอยู่ในจุดที่เรา ทำ ทำ vision board แล้วมีความปรารถนาที่แท้จริงของเรานะครับ ไม่ได้แบบว่า คนอื่นเขาอาจจะมีบ้านหลังละร้อยล้าน หมื่นล้านพันล้านนะครับ แต่เราอาจจะเป็นบ้าน แต่ในในความปรารถนาที่แท้จริงของเรา อาจจะไม่ใช่บ้านที่มีราคาแพงหรือหรูหราขนาดนั้นนะครับจะอาจจะเป็นเพียงแค่ บ้านที่มีความอบอุ่นนะครับ มีสองห้องนอนสามห้องนอน มี สองห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าภาพ การใช้ชีวิตในบ้านนั้นชัดเจนใน จิตใต้สำนึกของเรานะครับ <laughs> ก็ เรียกได้ว่าเป็น เป้าหมายในชีวิตนะครับที่เป็น ในอุดมคติของเราจริงๆนะครับอ่า ก็ ทีนี้พอเรา มีความปรารถนาที่แท้จริงของเราแล้วนะครับ ซึ่งมันเขาเรียกว่าเป็นการ ทำ vision board นะครับ ในหลักการของ Manifest การทำ Vision Board นะครับก็เป็นการแบ่ง ชีวิตในด้านต่างๆออกแล้วเราก็ จินตนาการถึงความปรารถนาของเราในแต่ละด้านนั้นนะครับอย่างเช่นเรื่องการงาน เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย เรื่องความสัมพันธ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือ ความสัมพันธ์ ระหว่าง เพื่อนพ้องน้องพี่อะไรประมาณนี้นะครับ เป็น ความปรารถนาที่แท้จริงของเรานะครับ ซึ่งตาม หลักการ Manifest นะครับ ก็มีอยู่เจ็ดขั้นตอนนะครับซึ่งแต่ละขั้นตอน ก็มีความสำคัญ แตกต่างกันไปครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในหลักการ Manifest การทำ Vision Board ก็คือ อ่าถ้าเราทำความปรารถนาของเราให้ชัดเจนนะครับให้ ให้มัน เห็นชัดเจนให้ตัวเราเห็นชัดเจนว่า เราปรารถนาอะไรจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านั้นมันก็จะรอเราอยู่ ใน ด้านหน้า ในอนาคตของเรานะครับ ชีวิตเราก็จะ เป็นจริงได้ตามที่เราปรารถนานะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานะครับ บางคน ที่เคยทำนะครับ ใช้เวลาเป็นคือตั้งระยะเวลาเป็นสิบปีนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้ พอมีความปรารถนาที่แท้จริง ของเราแล้วนะครับ เราจะรู้เส้นทางเราจะรู้แนวทางว่า เรา ทำสิ่งนี้แหละนะครับ แม้ว่ามันจะเจออุปสรรคปัญหานะครับ อุปสรรคมันก็คือบททดสอบหนึ่งนะครับ ถ้าตามหลักการ Manifest เขาบอกว่า อุปสรรคมันก็คือบททดสอบหนึ่งที่จะมาทดสอบเราว่า เราเหมาะสมกับ สิ่งที่เราปรารถนาหรือเปล่านะครับ เมื่อเจออุปสรรค เราจะก้าวข้ามอุปสรรคหรือบททดสอบนั้นไปได้อย่างไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ เมื่อเรารู้เส้นทาง หรือเราไปพบอุปสรรคแล้ว บางที เราทำ ตั้งเป้าหมายในหลักการนี้ไปแล้วนะครับ เราอาจจะมองว่าเฮ้ย มันจริงหรือเปล่ามันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า เราทำมาแล้วปีหนึ่งสองปีไม่เห็นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเลยนะครับ อ่า ในตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับในหลักการของ Manifest คือข้อที่เจ็ดนะครับ ไว้วางใจในจักรวาลนะครับ อ่า ไว้วางใจในจักรวาลก็คือ เรามีความเชื่ออย่างมุ่งมั่นนะครับว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นมันจะ ถ้าเราทำได้ดีแล้วนะครับเราทำเต็มที่ เรากำลังทำไปในเส้นทางที่เราปรารถนาอยู่นะครับ มันก็จะช่วยให้ เรียกว่าไป ทำให้ชีวิตเราเป็นจริงได้ จักรวาลก็จะ มอบ สิ่งที่เราปรารถนานั้นให้กับเรานะครับอันนี้คือตามหลักการของ Manifest นะครับ อ่า และก็ในหนังสือเล่มนี้นะครับมันก็จะอธิบายและก็มีแบบฝึกหัดให้เราลองได้ลองทำนะครับว่า เราจะดำดิ่งลึกซึ้งไปให้ถึง ทุกความปรารถนาของเราได้ยังไงนะบ้างนะครับ แต่อันดับแรกเลยนะครับเราต้อง รู้ความปรารถนาที่แท้จริงของเราให้ได้ก่อนครับ ความปรารถนาที่แท้จริงของเรา มันจะเป็นเหมือนเข็มทิศนะครับที่จะ นำทางเราไปสู่ สิ่งที่เราปรารถนาไว้นะครับ ครับผม เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเออมันเป็นเรื่องราวของ อ่า ไม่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 ได้เป็นในเชิงวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะครับ ก็มันมีทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์ และก็ในเชิงที่เป็น อ่าไม่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ <laughs> ก็ เวลา ใครที่จะใช้หลักการ manifest นะครับ ก็จะต้อง อาลอง ลองดูก่อนนะครับ แล้วก็ อาอาจจะต้องเปิดใจกันนิดนึงนะครับ หรือ อาจจะต้องลองทำดูก่อนแล้วเห็นผลหรือไม่เห็นผลเราก็ ค่อยไปตัดสินกันอีกทีนะครับ <laughs> ทีนี้ ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ความปรารถนาที่แท้จริงของเราถ้ามันชัดเจน มันก็จะเป็นเส้นทาง ให้ชีวิต เป็นจริงได้ตามที่ เราปรารถนานะครับ หวังว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าใครได้อ่านแล้ว จะลองเปิดใจแล้วก็ลองนำวิธีการไปใช้นะครับ สำหรับวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ